สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ พี่น้อง พี่น้องป้องปายกะสิแบบว่าต่างหูต่างตาแหน่จักหน่อยเด้อกับสถานที่นะคะ ตอนนี้อยู่บ้านตาหนองนะคะ อยู่บ้านด่านนะคะ บ้านนาต้อมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาเกี่ยวข้าว ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว เช้าที่ 2 นะคะ ไอ้ทีมสามเขยเพิ่นไปแล้ว ไปเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 2 โมงกว่า มาเบิ่งกันว่า แต่ละคนน่ะมีหน้าที่หยังแหน่ ว่าเฮามาอยู่นี่ เฮามากินมานอนอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ผ้ามันเซาอันนี้แล้วยัง ตอนนี้นะคะ อันนี้ห้องน้ำตาหนอง ซักผ้าเสร็จ ตากผ้าเสร็จ ก็เฮ็ดล้างถ้วยล้างบวง ก็เฮ็ดกับข้าว โอ้ มีฮอดเงินบัดนี้ <laughs> ค่าซักผ้าบ่นี่ <laughs> มันอยู่ในถุงกางเกงใครเนาะ ได้ฮอดค่าซักผ้าบัดนี้พี่น้อง เตรียมเครื่องเสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้ตำพริกแกง ตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ตะไคร้ ใส่พริก แล้วก็ใส่หัวหอม เสร็จเรียบร้อย อันนี้ผักก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หมู ใส่ผักหลายๆ ผักเน้นๆ ใส่ผักหลายๆ มันจั่งแซ่บ คุณปู่เป็นคนไปจ่ายตลาด เป็นคนไปซื้อหมู เป็นคนไปซื้อผักมานะคะ เพราะว่าคุณปู่ตื่นแต่เช้า ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลงมือทำกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะคั่ว คั่ว คั่วให้มันหอมๆ ก็กินปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะทุกคน คั่วไป ว้าว น่ากินอยู่ขนาดบ่เคยเฮ็ด เมนูเช้านี้เสนอเมนูอ่อมเนื้อหมูใส่ผักชีลาวนี่พี่น้องผักชีลาวแซ่บๆนะคะ นี่อะไร แล้วก็ฟดฟดฟดเนี่ยจักหน่อยแล้ว ก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหมูก็ใกล้จะสุกแล้ว เน้นผักด้วยพี่น้อง เน้นผักจริงๆนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย เพราะว่าเราเน้น นี่นะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ ใส่ผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝา เดี๋ยวเราก็มารอดูมาชิมพร้อมๆกันนะจ๊ะ พี่น้อง มารอรุ่น มารอรุ่นหน้าตาจะน่ากินบ่นะคะ ว้าวแบบน่ากินด้วยพี่น้องโอ้ยว่าจะโอ้ยแบบโคตรแบบโคตร จะใส่ผักอีตูลงไปนิดนึง แบบน่ากินผักเขาก็จะแบบว่า บ่ให้มันแบบว่าสุกคักนะพี่น้องมันจั่งแซ่บ ถ้าส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ว้าว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วนะคะ มาเสียบใช่ป่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยจ้า ถึงแล้วจ้า เสียงเคาะ เสียง ถึงแล้วถึงแล้ว
สาดอยู่รถเนาะ
สาดอยู่ในรถ เจ้าของเฮ็ดเพียง มาแล้วพี่น้องมาถึงแล้วนะคะ ก็เปิดลงมากินข้าวแล้ว เมื่อกี้กินกับตาหนองมาได้ทาย
เปลี่ย
กินเพราะว่าพร้อมกันเด้อพี่น้องกินก็ละเทือ
นกันแล้ว
เปล่านะคะ ตอนนี้เคยใหญ่มากแล้ว เคยใหญ่มากขึ้นเกี่ยวแล้วเปลี่ยนกัน เคยกลางกันเลยต้องไม่กินข้าว เอา มือสั่นแถบหิวข้าวบ่
ทำเจ้าเหนียวนี่ด้วย
ข้าวเช้า ข้าวเช้าเที่ยงก็จะหิวเติบอยู่เด้เนาะ
เจ้าเหนียวด้วย
ทอดปลา มันจะมันสมมันได นี่เขาเฮ็ดได้นี่ใช่บ่
แซ่บอยู่ยังแซ่บอยู่
จะได้กินก็น่าคุณเฮ็ดนะ
สบายวันกะ
ยังคือหัว
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตำบักทั่ว
ทั้งบ้านฉีดวัคซีนครบไปแล้วบ่
บ่ตั้งไอ้อาจารย์ฉีดแน่อยู่ครับเข็มแรกเข็มสองยังไง
ออมถ่อนห่อนแซ่บอยู่นี่ เดี๋ยวนี้มันเศร้าห่อนเนาะ เสียแรก เสียแรกในชีวิตได้นี่พี่น้อง <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะพ่อเป็นยังไง
แซ่บเลยอ่ะ
กินแล้วเฮ็ดหนาให้เบิ่งกันนะ
อร่อย
อะไรก็เฮ็ดหนา
อร่อย
เฮ้ยกินให้เบิ่งกันนะ จะสิเก่งหนาเฮ็ดหยัง
ว่างเขาฉีดแอสตราโยโย่นะไม่
เวอร์
ฉีดซิโนฟาร์ม
เวอร์แล้วเวอร์แล้วว่าแซ่บมัน เป็นยังไง
มาหลังมา
ใช่ปะ
อร่อยอยู่ตัวต้มเนี่ยอร่อย อ้อมแซ่บบ่
ต้มยังไงออมด้วยนี่
อ้อมแซ่บอยู่ แต่ว่าจำว่าผมบ้านบ่ไหน
โอ้ยมันบ่มีแนวใส่แหม ใส่แต่ชูรสกับอัน ปลาเดียดกับบักนาวเนาะสู สมต้องสมต้องเข้มกับมาประมาณ
แซ่บ
แต่ว่านี่เป็นไงแซ่บเป็นบ่
อันนี้อร่อยอยู่อันนี้อร่อยอ้อมแซ่บอยู่
เจ้ามากินอันนี้เนาะ
บอก
คุณพ่อบอกอร่อยอยู่นะคะนี่แหละพี่น้อง
พัน
กิจวัตรประจำวันของแต่ละคน ของทีมสามเขยเนาะโอ๊ตกับไอ้นั่นก็เป็นคนขับรถเกี่ยวเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงผู้ใดนี่ล่ะผู้นึงลงมากินข้าวผู้นึงก็ขึ้นไปขับจังซี่นะแล้วหน้าที่น้าต้อมก็ ขับรถแก้ข้าวให้เขาเจ้าแม่นบ่เอาข้าวไปลงให้เขาเจ้าแล้วก็ อันเป็นคนเบิกคันแท้แม่นบ่เฮ็ดทางแล้วก็เล็มข้าวนำของคันแท้กับตาน้อง
อันนี้หน้า FC เลย
แม่นบ่
จำได้แล้วร้านตัวนี้มันใช่ปะ
บัดนี้ตาน้องก็เป็นคนไปจ่ายตลาดยามมื้อเช้า
เดี๋ยวเป็นอาหารป่ะ
หน้าที่ข่อยตื่นขึ้นมาข่อยก็ซักผ้า ซักผ้าซักแพรแล้วก็นี่แหละเฮ็ดกับข้าวก็เอากับข้าวมาให้
รถ ลมเนี่ย
มันน้ำนี่แล้วครับมันมีน้ำเสีย
ลมแล้วรถลมแล้ว
กินข้าวอิ่มมากัน
เยี่ยมเลย
ว่าหันออกอย่างหัน
รถจมแล้วรถลมหน้าน้ำหน้าน้ำครับ
แกหันน่ะ
ก็กินข้าวให้แต่ยิ้มซ้ำพี่น้อง
ปีนี้เล่นน้ำเล่นที่ตรงน้ำรถลมแล้ว
โอ้โลข่อยเนี้ยเหรอ
จมด้วยว่าไง
หาเรียกเห็นนางเนาะ เขาหอบของมันเดียวอยู่ หอบของว่านี่หาใหญ่ไปแล้วเนี่ยว่าถึงเงินเจ้าแต่บางแรกแล้วมันจมอยู่แล้ว
เคยใหญ่ขึ้นมาจังได้จังเอามา
ก็เลยว่าเดินหน้าว่าสิออกนะ
นอนนี่ล่ะ
หาหมองเลี้ยวออก
พี่น้องเบิ่ง น้ำหลายแฮงนะคะปีนี้เกี่ยวหน้าน้ำ
โมเมนต์บัน มันสิมาเลี้ยวนี่มันเลี้ยวบ่ได้บันว่าสิถอยอะไรก็เลี้ยวนี้นะ
ขึ้นเด้อลูกเด้ อ ใส่แต่ห้างใส่ลูกใส่หลานเด้อ
จม มันมีกกไม้พร้อมแล้วก็ข่อยบ่ได้เลี้ยว
คนออกนี่ก็ขึ้นเด้อบัดนี้เด้
ย่านเหยียบเขา
อ เอาอีกดอกพี่น้องมันเอาเคี่ยวซื่อๆนี่นะคะทุกคน
ฮะ คนนี้วะ
ทีมสามเขย
ออกเพื่อบ่หัก เดี๋ยว
หาเวียก
ไอ้ที่ปิดนี่
หาเวียกให้ทีมสามเขยแล้ว
ไปมอบเขาท่านแล้วอยู่ ตั้มตั้มมันนะ ปวดขาอ่อนยอมเลยใหญ่บ่ได้
ไอ้ต้มต้มดิ
ออกแนวนี้แม่นรอดเนาะ
ออกกำลังกาย
ขาปวด
เอาอ่อนหยบดิ
ไปมอบเขาท่านแล้วอยู่มาต้อง
เสียต้ม
ไปว่าอยู่มีคือมีแท้ว่ะ
หอดนี้ มอบเขาต้องหอดนี้มัน
ดับแล้วก็มีได้ดิดับเครื่องสิ
สู้ต่อไป
อุปสรรคมันหมดแนวไงได้หาเงิน อุปกรณ์โอ้ย
หัว
เออส่วนสิได้เงินมามันก็ลำบากเบิดนั่นล่ะ
อุปสรรคอุปสรรค อุปสรรคมีไว้เพื่อแก้วะ
ปัญหามือไว้ให้รองรับ
ใส่หน้ายังไง
แต่ว่าบัดใช้น่ะง่ายง่ายแต่บัดใช้นั่นล่ะพี่น้อง
มันใส่ดอก
บัดหาหายาก
มันใส่ดอกหางวดซอยกันซื่อ
บัดใช้ใช้ง่ายพี่น้องเอ้ยได้แต่ค่างวด ไปปิดคลิป
โอเคพี่น้องครับผมเดี๋ยวเอารถขึ้นครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยา Channel แล้วก็โอ๊ตเยา Family แฟนเพจฮะ
ไปดูต่อในคลิปก็ต้องมานะครับผม
ตอมน้อยกับร้านด้วย คลิปตอมน้อยด้วยนะครับ
เอาไปอัน
คลิปว่าจะลุ้นช่วยกันว่าจะขึ้นได้ไหม
ใครอยากรู้ว่ารถสิขึ้นด้วยวิธีใดเดี๋ยวไปเบิ่งต่อในคลิปสองหน่อยนะคะคลิปอดย่อไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
นะ นะครับ
เอาให้ดูสิ